สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหมียวอีกครั้งนะคะ กับนิสสันป้ายแดงโปรโมชั่นอันดับ1ค่ะ วันนี้เหมียวมารีวิวรถสวยๆนิสสันอัลเมร่ารุ่น VL นะคะ แต่จะแต่งแบบไหนกันนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นนิสสันอัลเมร่ารุ่น VL ค่ะ โดยเขาจะมีตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าแล้วนะคะ สเกิร์ตชุดนี้นะคะเป็นในตระกูล Drive ค่ะ ชื่อว่า Drive-S นะคะ ชิ้นหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำด้านค่ะ พร้อมแต่งลวดลายสติกเกอร์นะคะ เป็นริ้วแดงๆนะคะ เพิ่มความเท่แล้วก็ความสวยงามค่ะ ส่วนล้อแม็กนี่คันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมค่ะ แต่เราทำการปัดเงาเป็น two-tone ให้เพิ่มมิติแล้วก็ลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็แต่งด้วยสติกเกอร์สีแดง พร้อมโลโก้นะคะคำว่า Drive-S ค่ะแต่ตามเหมียวไปดูข้างหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวสปอยเลอร์จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สีดำเงาค่ะ ตัดกับสีรถนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ ชิ้นท้ายนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตัวดำด้าน พร้อมกับโลโก้นะคะคำว่า Drive-S นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีแดงค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นจ้ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราแต่งเป็นเบาะหนังให้ แต่คันนี้มีความพิเศษก็คือเบาะหนังที่เราแต่งเป็นแบบ two-tone ค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ two-tone ด้วยสีแดงเบนซ์เดินด้ายด้วยสีดำนะคะ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของคอนโซลด้านหน้าค่ะ ที่จะเดินด้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพื่อให้เข้าชุดกัน เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตนะคะ เช่นเคยค่ะ เบาะคอนโซลด้านนะคะ แล้วก็ที่พักเท้าแขนค่ะ รวมไปถึงแผงข้างประตูด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเหมียวมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะก็เป็นคอนเซปต์ two-tone ค่ะเป็นสีพื้นก็คือสีดำนะคะตัดด้วยกับสีแดงเบนซ์ค่ะเพิ่มช่องใส่เอกสารนะคะที่เบาะคู่หน้าค่ะเพิ่มความสวยงามแล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนิสสัน Almera รุ่น VL คันนี้กับชุดแต่งเท่ๆ Drive-S สวยถูกใจกันบ้างไหมคะก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณวีค่ะเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะที่เอื้อเฟื้อให้เหมียวได้มารีวิวให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามที่นิสสันป้ายแดงโปรโมชั่นอันดับ1ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ